ต่อไปจะเป็นการแสดงนะครับ ของภาคอีสานของเรานะครับก็จะมี4จังหวัดด้วยกันก็คือ จังหวัดอุบลอุดร นะสุรินทร์เลยนะครับ ซึ่งพวกกับผมนะครับเป็นตัวแทนนะครับทำการแสดงวันนี้ก็คือ เสริงบั้งไฟ นะครับอีสานของเรานะครับสำหรับวันนี้ครับ
คนเพิ่นย่องถึงทินแดนอีสาน ว่ามีของโบราณอยู่สบายหายห่อน เฮามาพากันสร้างรักษาสืบต่อ ของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ถิ่มเปล่าได้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าเมืองอีสานเสาอยากจูงแขนเจ้าไปเบิง
สวัสดีจ้า
วัฒนธรรมยังโจโกคำชะโนดยังโจโกมันสิเสาบนจังใดพี่น้องเอ้ย
ไผว่าเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าอย่าฝ่าว่า ย่านตะโกบัดลาบักแตงสร้างหน่วยป่ายพี่น้องเอ้ย ขอเสียงพี่น้องเจ้าอีสานเนี่ยจ้า พี่น้องภาคใต้ ภาคกลาง เจ้าเหนือแหละเจ้า ขอบคุณค่ะ
คนอีสานเท่านั้นเป็นคนมักมวน ทุกสมควรสิฮอนกะยังย้อนใส่กันพี่น้อง เชิญพี่น้องติดตามรับชม ทีมงาน คณะนางรำเซิงจากตัวแทนของภาคอีสานของเฮา
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว ก่อนสิเบิ่งสาวงามเซิง ทางอีสานเฮาบุญประเภทนี้เดือนหกต้องแห่บังไฟก่อนเด้
โอ้แห่บังไฟเอ้าขบวนแห่บังไฟ
อ่ะพี่น้องอีสานเฮาพร้อมสิเล่นขี้ตมบ่คะ หมองนี่มีขี้ตมบ่
นะสาเหตุที่ประเพณีอีสานจัดบั้งไฟ
ผมสิเว้าเรื่องกาบบังไฟ
นะ
บุญบังไฟละผู้ใดทำก่อน ฟังแต่ก่อนหนแห่งเมืองใด ประวัติบังไฟละผู้ใดเป็นเขา สุมหมู่เจ้านั่งอยู่มองใด ผู้สาวเร็วมากกับผู้สาวอยาก ผู้สาวเร็วนี้ก็จะคือการ โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ ขอเราเด็ดนำเจ้าจักโอ
เราเด็ดน้ำเจ้าจักโอ
ขอเราโทษนำเจ้าจักถวย
ขอละโทน้ำเจ้าจักถวย
หวานไว้ด้วยไปตอนปากหลานทราย
หวานที่ด้วยไปล้นปากหลานสาว
ตากมาใหญ่หลานทรายให้มันคู
ตากมาใหญ่หลานไส้ให้มันกู
ขันบ่คูหมูข่อยบ่หนี
อันโมคูโมข่อยบ่หนี
ตายเป็นผีกะสินำมาหลอก
ตายเป็นผีกะสินำมาหลอก
ออกจากบ้านกะสิวานดินน้ำ
ออกจากบ้านกะสิวานดินน้ำ
เด้อแม่เท่าเด้อก็เด้อแม่เท่าเด้อ
นั่งเดือกระด้างเดือนั่งเดือจึกจึก
ไปเอาบังไฟไปขึ้นข้าง
อ่ะ นี่เอาจุดมองนี่ละจุดมองนี่นี่จุดมองนี่นะ
ทีมงานสาวหมื่นขึ้นข้าง 3 2 1 ไป
โอ้ ไอ้หู้บังไฟเมียงอุดรสมาหู้ใหญ่กะเดียกะดอแท้ ป้าดโถเอามือจกรวยรวยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะหู้ใหญ่กะเดีย
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเกียดนา ห้องยามฟ้าห้องมวนมวนเกียดโมเกียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยบันปวนฝนตกมาสู่อีสาน หมูยากินกับแก ถูกฝนแลเขียวตระการ ควายเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนกลางคันนา รุ่งแจ้งพออุ้มปูตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรถไถหดนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแก่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวนเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้โนโอ้โน โอ้โนโอ้โน โอ้โน มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกกล่อมลำเนา ผักเม็ดผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกิน ฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยดินน้องแห่งเลือกหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินทาง นับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไล่เข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุง ขอเสียงคนอีสานนะจ้า ขอเสียงพี่น้องชาวใต้ พี่น้องคนเหนือล่ะคะ ภาคกลางล่ะคะ ค่ะแห่บั้งไฟแล้วก็ต้องอ่อนซ่อนอีสานต่อเลยจ้า